ของสำหรับวันนี้นะครับ วัดสระ
นี่ไงกำแพงวัดอยู่นี่ไม่เห็นเหรอ
กำแพงใหญ่
ไม่ลงรถได้ไหมอ่ะ
นะครับ
ชุดเราไม่ลงรถได้ไหม
วัดสระกำแพงใหญ่
มันขัดจังหวะ ไปลงก็ลงไป
มาดู เป็นพญานาค
โอ้โบสถ์สวยครับโบสถ์สวยมากเลย
โอ้สวย นี่สร้างเราไม่มาตั้ง4
พญานาค
ปีแล้ว
สีม่วง ใครเกิดวันเสาร์
รถเยอะนะเนี่ย
คล้ายๆทิเบตนะครับ เนี่ยมีผ้าผูก โปรยลงมาเนี่ย
เหลือแต่ตาเดียวเองยิงตาเดียว
นี่ครับปราสาทขอมนะครับมีปราสาทขอมด้วยตรงนี้
ตาเราลง
เดี๋ยวลงไปเก็บภาพกัน นี่นะครับ
ตอนนั้นเรามามันรถทัวร์เรามองไม่เห็นภาพ
สุดล็อกไปนะ
หลุดล็อกไอ้ตรงข้าง
ไอ้ทิเบตเลยแล้วก็มณฑปตรงนู้นอ่ะกลมๆกันอ่ะเหมือนทิเบตเลย เดี๋ยวเข้าไปชมนะครับ ภูม่านฟ้า
อ๋อ
ผมจะ
ก็วันนั้นจะไก่คนที่ทำอยู่ที่นู่นเขามาที่นี่เรามาเล่นกับผมแล้ว มาคุยกันเรื่องข้อมูลครับผม
เพราะว่าบอกว่า3ชั่วอายุคนถึงจะเสร็จ
ครับก็อันนี้ก็หลวงปู่เครื่องเอามาฝากเมื่อปี
เราก็คงจะไม่ได้เห็นหรอก
2529 เรื่องในบ้านกำแพงเปลี่ยนเป็นบ้านสระกำแพงใหญ่
เดี๋ยวกิน
เพราะว่าสมัยก่อนที่อยู่ในตรงกลางเขาเรียกว่าทองคำโบราณแล้วก็ จะเป็นศีลสามคือหนึ่งอยุธยาสุโขทัยเชียงแสน
ดูพระพักตร์ท่านนี่นะ
ครับผม ครับผม
สวย
ก็องค์นี้เหมือนอาจารย์หมอต้องมาว่าเหมือนท่านมีชีวิตนะหนึ่งท่านมองตรงๆเหมือนตรงๆแต่ไปข้างๆเหมือนท่านเหลมองเรา เออ
ระวังระวัง
นะครับ
ดูแลดี
แต่ก่อนนี้ฮะศาลเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าศาลาลอยก็ยังเมื่ออาทิตย์ก่อนๆนะพระใหญ่ออกมาทำบัตรศาลาลอย
มีความ รู้สึกว่าอยากจะมาชมตรงนี้
เพราะว่าไอ้นี่หลวงปู่เครื่องท่านมอบคือมาเนื่องในโอกาสที่ว่าบ้านสระกำแพง
อ๋อตัวนี้ลูก เรียกว่าลูกบวชลูกบวช
บ้านกำแพงเปลี่ยนเป็นบ้านสระกำแพงใหญ่
ลูกบวช กำแพงคด
เมื่อปี 2529 เพราะว่าสมัยก่อนมันจะมีแต่คนลาวนครจำปาสักเขาบอกตามที่ผมอ่านข้อมูลนะ
พี่ชื่ออะไรนะ
โอ้วิสิตสอนคำครับ
วิสิตสอนคำดูแลตรงนี้อยู่
เป็นเจ้าหน้าที่ประจำโบราณสถานปราสาทสระกำแพงใหญ่ครับ
ของกรมศิลป์
ครับผมศิลปากร นี่ครับบัตรเจ้าหน้าที่ผมจะแขวนข้างหน้า
อ๋อ
เพราะว่าผมไปตัดหญ้า
นี่โบสถ์นะครับอุโบสถโอ้ยสวยงามมาก ดูขรึมขลัง โอ้โห สวยครับ โอ้โห พญานาคสีเขียวกับสีม่วง จะคล้ายๆทิเบต มีศิลปะของทิเบต ผสมเข้ามาด้วยนะครับ นี่ตัวอักษร ที่ประตูเดี๋ยวไปดูนะครับ เดินเข้ามาในถ้ำนะครับ
จะสังโฆ จะทัสสะปะโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยโส ติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเช
โอ้โหพี่น้อง
นะ ตุเตชยมัง
บรรยายไม่ถูกนะครับประวัติไม่ได้ศึกษามา
พุทธัสสะสิริ
สวยมากครับ
อายังมารัสสะปะปิ ชัยยตถาพระมคณามเหสิโน
สวย
ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะปะปิมาโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเดปะโหปิตาชัย
อุโบสถนะครับ โอ้โหโอ้ นมัสการครับ โอ้ยสวย นี่เป็นฝั่งพญานาคสีเขียวนะครับ โอ้ ศิลปะ สวยมากครับ โอ้โห
ถามหาว่าพี่ไปไหน
อ๋อ เดี๋ยว นี่ทิเบต ขอเก็บภาพตรงนี้หน่อย วัดนี้บูชาราหูนะครับ
ค่ะ
ราหูนะ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยต้องมา ใครไม่เคยมาต้องมาละ ก่อน จะไม่ได้มา สวยมาก สวยมากครับ สวยจริงๆสวยจริงๆนี่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ มีวัดสวยๆงามๆอย่างนี้นะ โอ้โหน่าศรัทธาเลื่อมใสมีมนต์ขลังเลยหลวงปู่เครื่องนะครับ บารมีหลวงปู่เครื่อง นะคนมาทำบุญ บูชาวัตถุมงคล มีเขี้ยวพระราหูนะครับ หลวงปู่เครื่องนะครับ ที่อยู่ในโลงแก้วนะ ร่าง ไม่ เปื่อยไม่เน่า ยังอยู่เหมือนเดิม
อันนั้นมันจะเป็นซุปเปอร์
ยูทูบเบอร์
ลงยูทูบ
โอ้ ถูก ก็บูรณะเรียกน่าจะเรียบร้อยแล้วบูรณะก็มีอยู่แค่นี้ ขึ้นไปเรียงหมดแล้วนะครับสวยครับ ฝนเนี่ยตรงนี้สวย เมื่อกี้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ที่เก็บ ก็หลายๆอย่างก็เก็บไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ไม่งั้นหายครับ ไม่เก็บไว้หายแน่นอน อายุเป็นพันๆปี ดูนะครับเก่าและหินใหม่ เพราะว่าของเก่าหาไม่ได้แล้วผุพังไปหมดแล้วก็ต้องทำใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คงรูปแบบเดิม ตามวิธีการของฝรั่งเศสในการที่ บูรณะ ก็ใหญ่ <laughs> โอ้ ไม่น่าเชื่อ